ทีนี้เรามาต่อข้อสอบตม.ที่ Ep2 กันนะคะ เขาบอกว่าปิ่นเนี่ยออมเงินเดือนละ 1,500 บาท คิดเป็น 12% ของเงินเดือนทั้งหมด อยากมาทราบว่าปิ่นเนี่ยได้รับเงินเดือนทั้งหมดกี่บาท เดี๋ยวครูนุ๊กจะแปลงจากตรงนี้นะให้เป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะ เขียนไปก่อน 1,500 คิดเป็นเนี่ยก็คือเครื่องหมายเท่ากับนั่นเองนะคะจำไปเลยนะเป็นเนี่ยคือเครื่องหมายเท่ากับ 12% สามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้คือ 12 ส่วน 100 ของเนี่ยก็คือเครื่องหมายคูณเนาะ คูณกับเงินเดือนทั้งหมด เงินเดือนทั้งหมดได้เท่าไหร่รู้ไหมคะ ไม่รู้เนาะมันคือสิ่งที่เขาหาพอดีถูกไหมดังนั้นเนี่ยครูนุ๊กก็จะให้เป็น x ละกันนะให้เงินเดือนทั้งหมดเป็น x บาท ทีนี้เขาถามว่าเงินเดือนทั้งหมดเนี่ยได้เท่าไหร่ ดังนั้นเนี่ยเราก็ไปหาค่า x กันค่ะว่า x เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ วิธีการหาค่า x เราก็แก้สมการ ก็คือย้าย2ก้อนนี้ไปฝั่งนู้น แล้วเราก็จะได้ค่า x ออกมา 100 หารอยู่นะ ก็คือย้ายไปคูณได้เลย อันนี้เท่ากับ 12 คูณกับ x 12 คูณอยู่ย้ายไปหารนะคะ มันก็จะเป็น 1,500 คูณ 100 หารด้วย 12 นะคะ ก็จะเหลือ x เพียงตัวเดียว จากนั้นเราก็คิดเลขได้เลย เอา 3 ตัดก่อนก็ได้เนาะ 3 4 12 3 5 15 เป็น 500 เอา 4 ตัดได้ใช่ปะ4 ตัด 2 ตัวนี้นะ 4 1 4 อันนี้ได้เป็น 25 ถูกปะ จากนั้นเอา 25 คูณกับ 500 เนาะ ได้เป็น 12,500 นะคะ ดังนั้น x มีค่าเท่ากับ 12,500 ก็หมายความว่าปิ่นเนี่ยได้รับเงินเดือนเท่านี้บาทนั่นเอง ดังนั้นนะก็คือตอบข้อที่ 2 ได้เลยนะคะ ทีนี้ถ้ามีคำว่าคิดเป็นเนี่ยเราก็สามารถแปลงเป็นเครื่องหมายเท่ากับได้เลย โอเค ต่อไปมาดูข้อที่ 14 กันบ้าง เขาบอกว่าร่างกายของคนเรานะประกอบด้วยน้ำ 70% นะคะ จริงๆก็ประกอบด้วยน้ำ 70% นะในร่างกายของเรา จริงๆตรงนี้มันจะต้องมีต่อด้วยของคำว่า 70% ของน้ำหนักนะคะ ถ้า A เนี่ยมีน้ำหนัก 65 กิโลกรัม จะมีส่วนที่ไม่ใช่น้ำเนี่ยกี่กิโลกรัม ตรงนี้เราก็สามารถแปลงเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้เช่นเดียวกัน มีน้ำอยู่เท่าไหร่นะ มีน้ำเท่ากับ 70% ใช่ป่ะ 70% ครูนุ๊กขอเขียนเป็นเศษส่วนนะ คือ 70 ส่วน 100 อย่างนี้ โอเคปะ ของเนี่ยก็คือเครื่องหมายคูณ คูณกับน้ำหนัก ข้อนี้น้ำหนักเท่าไหร่คะ 65 เราก็ 65 ไปเขียนเลย แล้วก็คิดเลข เอาอะไรตัดดีอะ เอา 5 ตัดแล้วกันเนาะ เอา 5 ตัด 5 2 10 อันนี้เป็น 20 5 1 5 เศษ 1 ใส่ตรงนี้ 5 3 15 ใช่ปะ เอา 0 กับ 0 ตัดกันได้นี่นา เนาะ ก็จะเหลือเป็น 13 คูณ 7 แล้วก็หารด้วย 2 คือ 2 เนี่ยไปตัดกับตัวไหนไม่ได้ละ เพราะว่าตัวอื่นเป็นเลขคี่ งั้นครูนุ๊กขอเอา 13 คูณ 7 ก่อนนะคะ มันจะได้เป็น 91 91 เนี่ยไปหารกับ 2 นะ ครูนุ๊กขอคิดเลขให้เลยนะ มันจะได้เป็น 4 15.5 กิโลกรัม ได้เป็นตรงนี้นะคะ ทีนี้บางคนบอกโอ้ยครูนุ๊กทำไมไม่เห็นมีคำตอบเลยอ่ะใจเย็นๆนิดนึง 45.5 กิโลกรัมเนี่ยมันคือส่วนของน้ำแต่เขาถามส่วนที่ไม่ใช่น้ำหนักของเราเนี่ย มีส่วนที่เป็นน้ำอยู่ 45.5 แล้วส่วนที่ไม่ใช่น้ำกี่กิโลกรัมคะ เราก็เอา2ก้อนนี้มาลบกันได้เลยถูกปะ มันจะเป็น 65.0 ลบกับ 45.5 คือเวลาลบกันเนี่ยเราต้องตั้งจุดทศนิยมให้มันตรงกันแต่ไอ้ข้อนี้ไม่มีจุด เราก็แต่ตัวนี้ไม่มีจุดเราก็สามารถใส่จุดให้มันได้ก็เป็นจุดศูนย์เอาแล้วก็ลบเลขเหมือนปกติได้เลยนะคะ เหมือนเราเอา650กับ455ลบกันนะ อันนี้ยืมมาเป็น10ตรงนี้เหลือเป็น4อันนี้เหลือเป็น1อันนี้เหลือเป็น5ใช่ป่ะ อันนี้เป็น14ยืมมาเหลือเป็น5อันนี้เป็น9เนาะ อันนี้เป็น1เนาะตอบ 19.5 นั่นหมายความว่าส่วนที่ไม่ใช่น้ำอ่ะก็คือมี19.5 กิโลกรัมนะคะดังนั้นข้อนี้ตอบข้อที่4ได้เลย โอเค ต่อไปมาดูข้อที่15กันเรื่องนี้จะเป็นเรื่องของเซตนะคะ จะบอกว่าตม.อ่ะโจทย์ปัญหาเซตออกตลอดนะทุกคนดังนั้นเนี่ยถ้าเจอโจทย์ลักษณะนี้ ต้องทำได้นะคะเป็นเรื่องของเซต มีน้ำหนักอยู่มีนักเรียนอยู่กลุ่มหนึ่งนะคะมีกี่คนก็ไม่รู้ มีคนที่ชอบฟุตบอลเนี่ย18คน คุณวาดรูปให้นะ ฟุตบอล18คน ปิงปองเนี่ย21คน ชอบทั้ง2อย่าง8คนชอบทั้ง2อย่างคือต้องอยู่ตรงกลางตรงนี้ คือคนที่จะเรียนเรื่องนี้รู้เรื่องคือมันเป็นตะลุยข้อสอบแล้วเนาะดังนั้นเนี่ยเราจะต้องมีพื้นฐานมาบ้างนะคะถึงจะทำได้เนาะแต่ถ้าใครยังไม่มีพื้นฐานก็ค่อยไปเรียนคลิป เอาละกันแบบว่าเป็นแยกเรื่องเอาละกันนะคะ อ๋อ2อย่าง8คน8คนนะคะ และไม่มีนักเรียนคนใดเลยที่ไม่ชอบกีฬาทั้ง2ชนิด คนที่ชอบฟุตบอลน่ะอยู่ตรงนี้ คนที่ชอบปิงปองน่ะอยู่ตรงนี้ คนที่ไม่ชอบ2อันเนี้ย ก็คืออยู่ข้างนอกตรงนี้ไม่ชอบกีฬาทั้ง2ชนิดก็คืออยู่ข้างนอกตรงเนี้ย ข้างนอกเนี้ยก็คือ มี0คนนะคะก็คือมันไม่มี คนใดเลยที่ชอบทั้ง2ชนิดนี้ตรงนี้ก็เลยเป็น0คนนั่นเอง อยากทราบว่านักเรียนกลุ่มนี้มีทั้งหมดกี่คนข้อนี้ถ้าใครไม่มีพื้นฐานจะรู้สึกยากนิดนึงนะคะแต่ว่าถ้าพอไปเรียนแบบแยกเป็นเรื่องๆปุ๊บเนี่ยข้อนี้คือง่ายไปเลย ง่ายไปเลยนะคะอ่ะอยากรู้ว่ามีกี่คน ตรงเนี้ยมี18คน ก็ดูจากเลขตรงนี้ ทั้งหมดเนี่ยมี18คน นะคะ ทีนี้ตรงนี้มีกี่คนคะ สี สีฟ้า สีอะไร สีม่วง สีน้ำเงิน สีอะไรสักอย่าง คือเราต้องหาว่าทั้งหมดเนี้ยมีทั้งหมดกี่คน ตรงสีเหลืองอ่ะ มีไปแล้ว 18 คน ตรงเนี้ยมีกี่คนคะ เดี๋ยวขอโทษนิดนึงนะ ทุกคนสังเกตนะว่าตรงเนี้ยมีทั้งหมด 21 คน ตรงเนี้ยมีไปแล้ว 8 คน แสดงว่าตรงนี้ต้องเป็นอีกกี่คนถึงจะรวมกันได้เป็น 21 พอดี เราก็เอา 8 กับ 21 ไปลบกันเนาะ มันก็จะเหลือเป็น 13 13 มาจากเอา 21 กับ 8 ลบกันนะคะ นั่นหมายความว่าสีน้ำเงินเนี่ยก็คือมีอีก 13 คน ดังนั้นรวมกันมีกี่คนคะ 31 คนเนาะ ดังนั้นเนี่ยนักเรียนกลุ่มนี้มี 31 คนตอบข้อที่ 4 ได้เลย ข้อนี้มันจะเป็นวิชาเฉพาะนิดนึง เป็นเลขเฉพาะนิดนึง ดังนั้นจะต้องมีพื้นฐานก่อนถึงจะเข้าใจนะคะ ถ้าใครยังไม่ค่อยได้เรื่องนี้ แนะนำว่าเป็นเรียนเรื่องของเซตก่อน โอเคนะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูข้อที่ 16 กันบ้างนะคะ มีหมูและไก่รวมกัน 65 ตัว เมื่อนับขาไก่และขาหมูรวมกันได้ 180 ขา จงหาว่ามีไก่กี่ตัว คือถ้าใครตั้งสมการไม่เป็นอ่ะ ครูนุ๊กแนะนำวิธีแทน choice ทุกคน ซึ่งข้อนี้ครูนุ๊กขอใช้วิธีแทน choice นะ สมมติว่า ครูนุ๊กลองแทน choice ที่ 3 สมมตินะ เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ คือข้อนี้เขาถามว่าไก่มีกี่ตัว แสดงว่า choice ที่เขากำหนดให้เนี่ย ก็คือต้องเป็นจำนวนของไก่ถูกปะ สมมติครูนุ๊กบอกว่าไก่มี 40 ตัว ถ้าไก่มี40 ตัว หมูจะมีกี่ตัวทุกคน เฮ้ย หมูกับไก่ต้องรวมกันได้ 65 ตัว ถ้าไก่มี 40 ตัว หมูต้องมี 25 ตัวถูกปะ มันถึงจะรวมกันได้ 65 ตัวพอดี เก็ตปะ อ่ะ จากนั้นครูนุ๊กขอไปหาขาของมันต่อ ไก่ 40 ตัวมีทั้งหมดกี่ขา 1 ตัวมันมี 2 ขา 40 ตัวมีกี่ขาคะ ก็เอา2คูณ40 ได้เป็น 80 ขา ถูกปะ เช่นเดียวกันหมูเนี่ย 1 ตัวมี 4 ขา 25 ตัวมีกี่ขา 25 ตัวก็คือมี 4คูณ25 ก็ได้เป็น 100 จากนั้นลองเอาขามาบวกกันดูซิ ได้ 180 จริงปะ ถ้าได้ 180 จริง แสดงว่าไอ้ช้อยที่เราเลือกมาถูกต้อง เห็นปะ รวมกันได้ 180 จริงๆ ดังนั้นช้อยที่เราเลือกมาถูกต้อง ดังนั้นไก่มี 40 ตัวจบแล้ว ไม่ต้องใช้สมการเลย แต่ต้องใช้วิธีแทน choice นิดนึง อันนี้แล้วแต่คนถนัดเนาะ แต่ถ้าสมมติว่าเราแทน choice ผิดมันจะไม่ได้ 180 นะ อ่ะลองดู สมมติครูนุ๊กแทน choice นี้แล้วกัน สมมติเราให้ไก่มี 39 ตัว ถ้าไก่มี 39 หมูต้องมีกี่ตัว ถึงจะรวมกันได้ 65 ก็ต้องเป็น 26 ถูกปะ เนาะ ต้องเป็น 26 เนาะ งั้นขอลบตรงนี้นะ จากนั้นเราไปหาขาไก่ ไก่1ตัวมี2ขา39ตัวมีกี่ขาเอา2คูณ39หมู1ตัวมี4ขาหมู26ตัวมีกี่ขาเอา4คูณ26คุณลูกขอคูณเลขนะ39คูณ2 78 26คูณ4 104เอา76เอ้ย78นะกับ104บวกกันนะคะ มันจะได้เป็น182ขาเห็นปะ มันไม่ตรงกันถ้ามันไม่ตรงกันแสดงว่าช้อยที่เราแทนไปก็คือผิดไง แค่นี้เองนะคะถ้าสมมติเราตั้งสมการไม่ได้เราก็ใช้วิธีแทน choice ถ้าแทน choice ถูกมันจะได้100มันจะได้เท่านี้ขาพอดีอ่ะ โอเคปะประมาณนี้นะคะอันนี้ก็เป็น16ข้อเนาะที่เป็นข้อสอบเก่านะคะ